เทินง่าย
โอเค
<laughs> วัน
โอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้ Thai Udon นะคะ Thai Udon มาช่วยงาน
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้กลับมากับเมเมนะคะนี่เรามาทำงานพิเศษรับจ็อบพิเศษค่ะช่วยงานบวชนะคะ เรารับผิดชอบเป็นแม่ครัวแล้วก็จัดอาหารเตรียมพร้อมนะคะ นี้เวลาก็มีเวลาเยอะค่ะ เราเตรียมของเตรียมอะไรจัดพื้นที่เรียบร้อย ก่อนที่แขกจะมาประมาณเขาจะมีเริ่มทานอาหารกันประมาณ2 โมง 2 โมงครึ่งนะคะ ตอนนี้เที่ยงพอดีจ้ะเที่ยงเราก็จัดการเตรียมอาหารพร้อมรับแขกนะคะ ลุยกันเลยค่ะ
นี่เหรอ อาหารก็มาทางนี้
นี่เรามีการอุ่นอาหารมีหั่นผักหั่นผลไม้หั่นเตรียมกาแฟแล้วก็เตรียมของเข้าโต๊ะนะคะ แล้วก็จัดการล้างถ้วยล้างจาน เก็บเรียบร้อย อันนี้คืองานของเรานะคะ วันนี้ ก็ลุ้นกันไปว่าจะผ่านไปอย่างเรียบร้อยไหมคะอาจจะมีชุลหุก นิดหน่อย นี่เราขอแอบถ่ายสถานที่หน่อยนะคะ นี่หน้างานของเราอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเอาอาหารมาใส่ตรงนี้ แล้วก็มีแขกมีงาน ตรงโน้นนะคะ อันนี้ บรรยากาศดีมาก ของเยอะไปหน่อยนะคะตอนนี้เราจะจัดการเตรียมหั่นขนมปังแล้วค่ะ หั่นขนมปังวางใส่ถาดเลยแล้วก็ แล้วมีดเรา อยู่ไหน หามีดก่อนนะคะ อันนี้สถานที่เขามาเช่าอยู่นะ อันนี้เขามาเช่าจัดงานนะคะ เราก็ต้องดูว่าอุปกรณ์ มีดเมื่อมันอยู่ตรงไหน
เทียนอยู่ตรงนี้ไอ้นี่เหรอ
นี่ไงมีดอยู่นี่
อ๋อนี่ตรงนี้ก็มีนี่
ตรงนี้ก็
นี่สวยเหมือนกันนะเนี่ย
เอางั้นก็ได้ แต่ว่าเขาจะเอา
แต่เขาจะเอาอันนั้นเขาเอาเหมือนกันไง ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยดูอันนี้เอออันนี้สวยกำลังดี
เราจัดการหั่น ประมาณนี้
ใช่กำลังดี ได้หกเนาะ
หั่นขนมปังเลยนะคะสาวปี
อัน นี้อะไรนะโทอะไรนะ
อ๋อ น้องต้องไปอ่านป้ายแล้วจำไม่ได้ อันนี้ขนมปังจำไม่ได้ชื่ออะไร
โท ชื่ออะไรโทโตอะไรแบบ ครึ่ง
นี่ไง นี่ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ให้เขาเลือกเอา
อันนี้ได้แล้วอันนี้ได้ สี่
ตีแล้วนะคะ ใหญ่มาก แขกมากี่คน เอาชิ้นเล็กด้วยดีกว่าเพราะว่า หรือเปล่า ประมาณนี้
เนี่ยประมาณเท่านั้นนะได้สี่นะ
แขกเขามีกี่คนแขกเขาเยอะไหมคนละอัน พูดถึงมันก็ใหญ่ไปนะ
ก็ใหญ่ ก็เป็นพี่คนละอันแหละไม่ว่า
อันนี้ปั่นนะคะ ปั่นครีมนะคะ
ฮะ ปั่นครีม
ปั่นครีม 5 นาที นี่ล้างผลไม้นะคะ เตรียมพร้อม นี่ก็อุ่น นี่เราก็อุ่นอาหารค่ะ
เออก็เหลือแต่อุ่นแล้วก็หั่นผลไม้เนาะ
อุ่นหั่นผลไม้
ใช่ไหมแล้วก็กาแฟ
กาแฟ แล้วก็เอา
ชาเราทำกี่เหยือก
ทำใหญ่ต้ม2อัน ต้มไว้เผื่อ2อันเลย อุ่นอาหารนะคะ
นี่ ให้เห็นอาหาร ให้เห็นอาหาร
เตรียมต้มกาแฟแล้ว ตอนนี้งานก็เริ่มแล้วนะคะ
ข้าว
เราก็อยู่ในครัวค่ะเหมือนเดิม ก็อยู่ในครัวตอนนี้เขากำลังกินอยู่นะเราไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าเป็นงานส่วนตัว แล้วก็ถ่าย นี่ปอเปี๊ยะนะคะ
แต่
นี่ก็ปอเปี๊ยะ
สามอันนี้เขาไม่ได้เอาออกไป
โอ้ปอเปี๊ยะเยอะมากปอเปี๊ยะเยอะมาก ผลไม้อันนี้เราจัดผลไม้แล้วนะคะ แล้วก็ขนม
นี่หน่อย
โอเค นี่เราก็ได้เวลาล้างถ้วยนะคะ ถ้วยรอบแรกนะคะ นี่ล้างถ้วยรอบแรกนะคะ งานครัววันนี้งานครัวค่ะ เราทุกอาชีพนะคะ
มันใส่ได้กี่ชั้นล่ะ ใส่ได้เดียวใส่ใส่ได้แค่ชั้นเดียวเหรอ เอาได้แค่ชั้นเดียว
น้ำทำไมมันเย็นจัง
เย็นเย็นมากเลยอ่ะหมดเย็นก็เย็นเลยอ่ะเราจะร้อนชี้เลย โค้กเอาโค้กนี่นะ
เออเอามาเลย
เออกินไปโลด แป๊บซี่หรือโค้ก
อ่ะ ว่านั่งพักจากหน่อยได้แต่งานมันหลายชั่วโมงแล้วขาลากแล้ว
อ่ะตัวเอง
โอเค
เอาป่ะเอาป่ะ ไม่เอา เพราะว่าไอ้โค้กนั้นให้เขาไปแล้วอ๋ออันนี้ก็คืออย่าลืมนะที่เอากลับ แล้วนอกนั้นก็ล้าง
เอานี่เอาแบบนี้ไหมจะกินนะแซ่บๆ
ซ่บแซ่บหรือหิวเอาดีๆแซ่บหรือหิวคะ
โอเค พักผ่อนนะจ๊ะพักผ่อนเดี๋ยวเบรกแป๊บนึงเบรก10
เบรกเบรกเบรกหน่อยเบรกซะหน่อย
นาที โอ้ยเห็นงานตั้งหลายชั่วโมงแล้วเนาะ ไปแล้วบ่
ใครสนใจติดต่อได้นะ
ติดตามได้นะคะบริการ
ติดต่อได้นะคะบริการได้ค่ะ
ล้างจาน เป็นแม่ครัวงานเลี้ยงค่ะ ค่าแรงแล้วแต่
นี่ลองแบบใครติดต่อได้ติดต่องานได้นะคะ
ค่าแรงแล้วแต่เสน่หา
เอาแบ่งกันกินตัวกัน
ขอกินอันที่ทำวิปปิ้งครีมหน่อยดิ
ทำเองใช่ไหม หยิบ
ส่วนนี้กับบ่คือว่า
หยิบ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 ไปเลยนี่มันได้อยู่
ไม่เอาเอาหน่อยนึง
เห็นว่าอาจารย์ไม่ให้แน่เดี๋ยวสิล่างดอกจานนะ
เอออันเดียว เอออันไหนก็ได้มาเพราะเดี๋ยวก็ต้องรอล้างอันนั้น
อาจารย์เขา
เดี๋ยวสิล่างดอกจานนะ
แบ่งเอา
เดี๋ยวรอล้างอันนั้นเดี๋ยวแบ่งนี้ก่อน
เอา
เมื่อกี้อ่ะ จะกินทาโกะ ไม่ทันนาง <laughs> พอปุ๊บ นางยกไปแล้ว
ไม่ได้กินเลยมันกินหอมเมียบ้านเขาเอง
กูว่าจะชิมทาโกะซะหน่อยอยากชิมซะหน่อยว่าเป็นไง
อีหยัง
ก็เนื้อไงทาโกะอ่ะ
ทาโก้ทาโก้ทาโก้
กูจะชิมซะหน่อย
อ๋อ
พอห่อปุ๊บนางยกออกไปแล้ว <laughs> ไม่พูด
บ่มึงบ่ฟ้าวก็ตักกินชิมก่อน
ไม่พูดไม่จา
ก็บอกว่าเอาเก็บไปเลยเพราะมันไม่ทีวาง
อร่อยแล้วคะ
อร่อยไหม
ทำเองวิปปิ้งครีม
ปั่นยัง
ปั่นอย่างเดียว <laughs> ปั่นอย่างเดียวอร่อยนะคะ
ฟี่ไปจักหน่อยอ่ะ กิน
เดี๋ยวไปนั่งกินคนเด้อเดี๋ยวลูกชาย
ชิมนี่
พูดหนาดำหนาแดงได้เห็นงานมือเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวไป
ยืนไม่ได้หยุดยืนไม่ได้หยุดเดินวนไปวนมาทั้งหลายชั่วโมงเที่ยงนี่ 5 โมง
เที่ยง ถึง 5
5 ชั่วโมง
อู้ได้อยู่
5 ชั่วโมงแล้ว 5 ชั่วโมงยังไม่เสร็จ6
ก็เราวุ่น2 ชั่วโมงแรก
โมงไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่า
เราวุ่น2ชั่วโมงแรกก่อนที่อาหารจะมา แล้วพออาหารมาก็วุ่นละวุ่นตั้งแต่2เกือบ3 โมงอ่ะวุ่นยาวเลยถึง5 โมงเนี่ย
ไปวนอีกรอบเขากินเสร็จแล้วก็ไปเก็บ
อืม เอาช้อนมาเดี๋ยวเอาให้อันนี้เอาเก็บนะ เอาช้อนให้ลองอันนี้ก็ลอง กาแฟเหลือเยอะเลยเนี่ย
เป็นไรหรอก ทิ้ง
กาแฟ
กาแฟเหลือเยอะก็ทิ้ง กินไหมล่ะกาแฟกินสิ
ลองอันนี้
เอ้ย
ลองอันนี้ ใช้ได้อยู่
โอ้ยเราไปเอาคนละอันเลยก็ได้
ไม่เอาแล้วเพราะว่าไม่ลอง ลองชิมได้อยู่
เค้กนะคะกินเค้กอาหารกินไม่ทันเขาเก็บไปก่อนเค้ก
โอ้น่าสงสาร
น่าสงสาร
ทั้งจัดทั้งเสิร์ฟทั้งเก็บกินไม่ทัน ลองอันนี้สิ
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยชอบ
อร่อยเหรอ เรียกว่าอะไร เอาที่บอก
อะไรไม่รู้
อืมก็โอเคอยู่ หนึบหนึบ อร่อยหนึบหนึบ
มะเร็ง มะเร็ง
นี่
วันนี้วันหยุดนะคะวันเสาร์มาทำงานพิเศษ รับจ็อบพิเศษค่ะ
ร้อนดูฮะ
อันนี้มาแสดงหนังเรื่องอะไรนะ คือเธอ
คือเธอ
ใช้แอปพระเอกต่างคนต่างช่วยใช่ไหม วันนี้เรามาเป็นสวมบทแม่ครัว
อันนี้นะ
สวมบทแม่ครัวมาช่วยนะคะช่วยงาน ติดละครคือเธอ
เมย์เพิ่งเริ่มดูเมื่อวานเอง
ยาย่ากับมาริโอโอ้ยรอแล้วรออีก
เพิ่งเริ่มดูเมื่อวานเองติดเลย เพิ่งดูเมื่อวานติดเลย
เนาะ
ก็ดูแต่เห็นในเฟซแต่ไม่ได้ดูให้มันผ่านเออเมื่อวานเลยนึกเออไหนดูตั้งแต่ต้นแล้วเออติดเลยเว้ย
ไม่ได้ดูทุกตอนแต่ดูข้ามข้ามข้ามแต่ตอนที่9ที่10 ดูเต็ม
เดี๋ยวกลับไปดู เหรอ ติดเลย
11ดู12รออยู่เนี่ยโอ้โหกลับไปจะไปดูคือเธอนะคะ ติดคือเธอค่ะตอนนี้ Thai Udon ติดคือเธอ เรียบร้อยค่ะวันนี้
ค่ะวันนี้เสร็จสิ้นด้วยดี
จาก
<laughs> พูดตอนจบ
<laughs> เที่ยงถึง6 โมงนะคะ นี่ก็รับทรัพย์ไป เหงื่อตกเลยค่ะไม่มีเวลากินข้าวเลยค่ะ <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ ว้า
บ๊ายบาย
ยขับรถดีๆนะ
จ้าเช่นกัน